เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ตัวใหญ่จัง
นี่คืออะไร
รอบนี้คนเยอะ รอบนี้ คนเลี้ยงแกะมาด้วยเลย
ผมไม่ใช่คนเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะ
สโลม เราคือเหล่าโหราจารย์ ที่เดินทางมาจากทางทิศตะวันออก มายังแคว้นนี้ เรามาเพื่อนมัสการกุมาร ผู้ซึ่งบังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว เพราะเราได้เห็นดวงดาวของท่านปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้า เราจึงหวัง ที่จะเข้าเฝ้า และถวายสรรเสริญแด่พระองค์ เราจึงรีบออกเดินทางมายังเมืองนี้โดยทันที
ไม่นานก่อนหน้านี้ กษัตริย์เฮโรด ได้เชิญพวกเราไปเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ และแจ้งแก่พวกเราให้ไปติดตามหาพระกุมารเยซู และให้รีบกลับไปรายงานแก่พระองค์ ครั้นเมื่อดาวนำทางปรากฏขึ้น พวกเราจึงรีบติดตามดาวดวงนั้นไป จนได้มาหยุดอยู่เหนือที่ประทับของพระกุมาร